เชื่อมนะ โอ้โห ทองเชื่อม ทีเดียวสองพันครับ โอ้โห
Nice.
โอ้โห ไปฮะ โอ้โห ทองมาอีกแล้วครับ สองพันครับ โอ้โห ลายนอกไม่ต้องไปหวังโบนัสเลยครับ ไปฮะ แค่นี้ก็โอเค เอาเลยนะ สวัสดีครับ พบกับพี่หมีก๊อกแก๊กรีวิวอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามารีวิวกันในเกม Fortune Tiger นะฮะ พยัคฆ์แห่งโชคลาภกันเลย เอ๊ะวันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ bet เท่าไหร่ดี ลองมาดูนะ วันนี้แอดหมีมีเงินติดกระเป๋านะฮะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ กับเกมนี้ยังไม่เคยผ่านมือมาเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดู นี่นะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ วิธีแนะนำนะครับ ที่ที่พี่หมีจะแนะนำนะครับ เว็บตรงนะฮะ จะจะมีทุก bet เลยนะฮะ ให้ทุกคนเลือก ถ้าเป็นเว็บ agent ก็มันจะข้าม bet ไปบ้างนะฮะ สองบ้าง สี่บ้างอะไรเงี้ย จะไม่มีทุก bet แบบนี้นะ แต่วันเนี้ยพี่หมีจะมาเล่น bet หกบาทดูก่อน ห้าร้อยบาทนะฮะ กับ bet หกบาท กับเกม Fortune Tiger นะครับ พี จี ฮะ ไปครับ โอ้ส้มมานะ
Nice.
สามบาทครับ โอ้โห ตัววายต่อนะฮะ โอ้โห ลายเดียวครับ ร้อยยี่สิบครับทุกคน ทองนะฮะ หกบาทครับ ต่อเดียวได้ร้อยยี่สิบนะฮะ ไปฮะ รู้สึกว่าโบนัสจะเป็น จะเป็นเนี่ยทุกคนเห็นไหมฮะ ว่าเสือเขาถือถุงอั่งเปาอยู่
Nice.
ถ้าแจกอั่งเปามาเนี่ยโอ้โหเนี่ยมาแล้วฮะ เป็นอั่งเปาเป็นส้มนะฮะ คูณสิบครับ เรามาดูฮะ ถ้าส้มจะเต็มลายหรือเปล่า มา โอ้โหเนี่ยส้มเต็มลายครับ คูณสิบ สิบแปดบาทคูณสิบครับ ได้เท่าไหร่ฮะ ร้อยแปดสิบครับ โอ้อั่งเปาส้มนะฮะ ถ้าเป็นทองนะครับ ทุกคนคิดดู ไปครับ อั่งเปา อั่งเปามาอีกไหมฮะ แปดร้อยนะครับ เบสหกบาทนะ ทุนห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ไปครับ โอ้โห มันไม่ถึงใจฮะ เราขึ้นเบสดีกว่า เก้าบาทดีกว่า เลขสวยฮะ ไปครับ ไปฮะ ทุนอยู่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ พันถอนครับ วันนี้ ไปฮะ สิบบาทดีกว่าฮะ bet เก้าไม่มานะครับ ถ้า bet ไม่มาเปลี่ยน bet ก็ได้ครับ แต่ละลายแต่ละ bet ไม่เหมือนกันนะครับทุกคน ไปฮะ
Nice.
ลองดูตามช่วงเวลาก็ได้ครับ มันจะมีช่วงเวลาบอกนะฮะ ช่วงไหนเกมแตก แอดก็เล่นตามช่วงเวลา มันได้บ้างเสียบ้าง แต่ว่าโอกาสได้มันเยอะกว่านะฮะ
Nice.
ไปครับ bet สิบบาทครับ ดู โอ้โห อั่งเปาไม่ได้นะฮะ เสือหน้าบูดนะฮะ ไปฮะ โอ้โห สองร้อยครับ ทองนะฮะ ทองทีเดียวได้สองร้อยครับ รู้สึกว่าจะยี่สิบเท่านะฮะ ไปฮะ โอ้ทองไม่ออกครับ ไปฮะ เบ็ดสิบบาทนะจะพันแล้วครับ พันถอนนะตอนนี้ลงไปเรื่อยๆแล้วโอ้โหส้มเต็มหน้าครับ สามสิบคูณสิบนะฮะ โอ้โห สามสิบคูณสิบครับโอ้โหลายมันจะไม่ค่อยหวือหวาเหมือนเกมอื่นๆนะครับแต่ว่า แต่ถ้าเล่นแล้วมันไปได้ก็เล่นไปเรื่อยๆครับเน้นขึ้นเบ็ดเอาไปฮะ พันสองนะครับ อั่งเปามาโอ้โหอั่งเปาเป็นอั่งเปาแดงนะฮะทุกคนคูณสิบครับ มาครับมาสามตัวแล้วฮะ โอ้โหอีกตัวเดียวครับอีกตัวเดียว มาโหวายครับตรงอั่งเปาเต็มครับแปดสิบคูณสิบครับโอ้โหแปดร้อย แปดร้อยโอ้โหแปดร้อยครับ super mega ไปเลยฮะ พันเก้าแล้วครับ โอ้ วัดกันไปดูแบบสุดๆไปเลยไหม สุดๆไปเลยไหม ร้อยไปเลย ร้อยนึงไปเลยนะฮะ พันเก้าพันถอน กดเก้าที ไปครับ โอ้โหอั่งเปามาครับร้อยหกสิบ
Nice.
เอาไปฮะเสือออกไหมครับอั่งเปาคูณสิบออกไหมฮะ มาลุ้นกันนะครับนะถ้าตัว วาย มันจะมีโอกาสแตกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะแอดว่า ไปครับพันอยู่ที่พันหกแล้วครับ โอ้โหเบ็ดร้อยครับ ทองเชื่อมนะโอ้โหทองเชื่อมทีเดียวสองพันครับ โอ้โห
Nice.
โอ้โหไปฮะ โอ้โหทองมาอีกแล้วครับสองพันครับ โอ้โห ลายนอกไม่ต้องไปหวังโบนัสเลยครับ ไปฮะแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ โอ้โห ห้าพันสองโอ้ยโอ้โหทองไม่เชื่อมนะฮะ โอ้โห มาตัววายต่อครับ โอ้โหแค่นี้ครับ มาไหมครับโอ้โหไม่มาก็เสือหน้าบึ้งนะฮะ ตัววายทองอีกแล้วครับทองอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหสองพัน มีส้มด้วยนะ โอ้โหสองพันหนึ่งร้อยครับ โอ้โหไปฮะเบ็ดร้อยฮะเดี๋ยวนี้หกพันครับส้มต่อครับหกสิบบาท ส้มต่อฮะโอ้โหพอแล้วครับส้มต่อครับหกสิบบาท
Nice.
ไปฮะ อั่งเปาโอ้โหวันนี้ พอแค่นี้ก่อนดีกว่าครับวันนี้ยังไงสวัสดีครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปครับ